สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน เจริญมรรคแล้ว ละถึง เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละขาดซึ่งราคะ ละถึง เพื่อละขาดซึ่งโทสะ ละถึง เพื่อละขาดซึ่งโมหะ ละถึง เพื่อละขาดซึ่งอโนตตัปปะ แต่การปล่อยสุกะ คืออสุจิของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละขาดซึ่งอโนตตัปปะ แต่การปล่อยสุกะคืออสุจิของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน เป็นผู้ปราศจากราคะ โทสะ โมหะแล้ว ละถึง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งแล้ว แต่การปล่อยสุกะคืออสุจิของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น เป็นผู้ปราศจากราคะ โทสะ โมหะแล้ว ละถึง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งแล้ว แต่การปล่อยสุกะ คืออสุจิของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สี่ร้อยแปดสิบสาม สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น ละขาดราคะแล้ว และการปล่อยสุกะคืออสุจิของท่านก็ไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน ละขาดราคะแล้ว และการปล่อยสุกะ คืออสุจิของท่านก็ไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น